วันนี้นะครับเราจะมาดูปุ่มโฮมหาย ปุ่มโฮมหายนะครับของ iPhone 11 หรือ iPhone XR นะครับ ให้ทำการ คลิกปุ่มปิดเครื่องแล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ ขวากับซ้ายพร้อมๆกัน 2-3 ครั้งนะครับ 1 2 3 คลิกถ่ายรูปไปแบบรัวๆเลยนะครับ 2-3 รูปนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยปุ่มโฮมกลับมาแล้วอยู่ด้านบน โอเคนี้ครับ